ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้โดยชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทนะผู้ใคร่สนใจในการศึกษาธรรมะนะใคร่ในการฟังธรรมะวันนี้จะขอ นำเสนอสวรรค์ชั้นที่3นะสวรรค์ชั้นที่3นั้นชื่อว่า ยามาภูมินะยามาเทวภูมิหรือยามาภูมิ เทวภูมิอันดับที่3นี้เป็นแดนสวรรค์ ซึ่งเป็นที่สถิตอยู่แห่งปวงเทพยดาชาวฟ้าทั้งหลายผู้ไม่มีความลำบาก และถึงซึ่งความสุขอันเป็นทิพย์มีเทพมเหสักทรงนามว่าสมเด็จพระสุยามะเท วาธิราชทรงเป็นอธิบดีผู้ปกครองเพราะฉะนั้นสวงสวรรค์ชั้นนี้ จึงมีนามว่ายามาเทวภูมิ ภูมิเป็นที่อยู่แห่งทวยเทพอันมีท้าวสุยามะเทวราช ทรงเป็นอธิบดีนะแดนแห่งความสุขคือเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า อันมีนามว่ายามาเทวภูมิ เป็นเทพนครที่ตั้งอยู่เหนือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปเบื้องบนไกลแสนไกลนะ ไม่รู้ไกลไกลขนาดไหนนะ ไกลแสนไกลก็แล้วกันภายในเทพนครที่ว่านี้ ปรากฏว่ามีปราสาทเงินและปราสาททอง เป็นปราสาทพิมานที่สถิตอยู่ของเทพเจ้าเหล่าสวรรค์ ชาวชั้นยามาทั้งหลายก็แลปราสาทวิมานเหล่านั้น ย่อมมีสภาวะสวยงามวิจิตรการตายิ่งกว่าปราสาทวิมานในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็คือจะมี สวยกว่านะสวยกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะมีรัตนปราการกำแพงแก้วอันรุ่งเรืองเลื่อมพันธรายล้อมรอบทุกๆวิมานนะ มีกำแพงแก้วรุ่งเรืองอันเลื่อมพันธรายล้อมรอบอยู่ทุกๆวิมานมีสวนอุทยานและสาบกขรณีอันเป็นทิพย์อยู่หลากหลายนะ ที่ควรจำนะไว้ง่ายๆก็คือ ใน สวรรค์เมืองฟ้าชั้นยามานี้ ไม่ปรากฏมีพระอาทิตย์และพระจันทร์เลย เพราะอยู่สูงกว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์มากมายนัก เทพดาทั้งหลายนะย่อมแลเห็นแสงสว่างด้วยรัศมีแห่งแก้วและรัศมีที่ออกมาจากกายตัวของเทพเจ้าเหล่านั้นเอง การที่รู้จักวันคืนได้ นั้นย่อมรู้ได้จากบุพชาติดอกไม้ทิพย์ ซึ่งมีอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นยามานั่นเองเป็นสัญลักษณ์ ถ้าหากว่าเห็นดอกไม้ที่บานก็เป็นอันว่าแสดงว่าเป็นเวลานะรุ่งกลางวันนะแต่ถ้าดอกไม้ทิพย์นั้นหบลงก็เป็นนิมิตแสดงว่าเป็นเวลาราตรีคือเป็นเวลากลางคืนของเหล่าเทวดาสวรรค์ชั้นยามา เราเทพผู้มีบุญทั้งหลายนะผู้ได้เคยก่อสร้างกองการกุศลเอาไว้ และเดชะแห่งกุศลนั้นส่งให้มาอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ย่อมมีองคาพยพและหน้าตางดงามรุ่งเรืองหนักหนา มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างผาสุก และจะชื่นบานสำราญสุข เทพไทยนะเสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ตามควรแก่อัตภาพ ส่วนสมเด็จท่านท้าวสุยามะเทวาธิราช ผู้ทรงเป็นจอมเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้เรา พระองค์ก็ทรงมีน้ำพระทัยประกอบไปด้วยกุศลยุติธรรมปกครองเหล่าเทพเจ้าให้ได้รับความชุ่มฉ่ำเย็นได้สวยสุข สุดที่จะพรรณนานะ ต่อไปจะขอเสนอทางไปสวรรค์ชั้นยามานะหากจะมีปัญหาว่านะการที่จักได้มีโอกาส ไปอุบัติเกิดเป็นเทพเจ้าเสวยทิพยสมบัติเป็นสุขอยู่ณแดนสวรรค์ชั้นยามานี้ จักต้องทำประการใดบ้าง คำวิสัชนาก็มีว่า ก็ต้องอุตส่าห์พยายามสร้างเสบียงนะเสบียงก็คือเก่าคือบุญกุศลนะคือต้องเป็นผู้มีกมลสันดานนะหนาแน่นไปด้วยกุศลนะกุศลกรรมดีนะไม่หวั่นไหวงอนแง่นในการบำเพ็ญบุญ เช่นให้ทานรักษาศีลเป็นอาทินะทั้งนี้ ก็โดยมีพระบาลีชี้ทางไปสู่แดนสวรรค์ชั้นยามาไว้ในสูตรต่างๆดังต่อไปนี้ที่มีในทานสูตรนะดู พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าดูกรสารีบุตร ในการให้ทานนั้นบุคคลไม่มีความหวังให้ทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานแล้วให้ทานนะไม่มุ่งหวังการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่าการให้ทาน เป็นการกระทำที่ดีแต่ให้ทานด้วยคิดว่า บิดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมาเราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ก็คือไม่ควรหวังอานิสงส์ที่จะได้รับในภายภาคหน้านะเขาผู้นั้น ให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้วนะเมื่อทำกาลกิริยาตายไป ย่อมก็ถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นยามานะ ดูกรเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้นะกระทำบุญกิริยาวัตถุนะที่สำเร็จ ด้วยทานเป็นประมาณยิ่งนะพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ในบุญกิริยาวัตถุสูตรนะกระทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่ สำเร็จด้วยการภาวนาเลยนะเมื่อถึงการแก่กิริยาตายไปแล้ว เขาย่อมถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามาก็คือความประณีตนะในการแห่งการให้ทานและการรักษาศีลคือ ชั้นจตุมก็จะมีความหย่อนแห่งความประณีตขึ้นมานิดหนึ่งนะแล้วก็ชั้นไตรตึงก็จะมีความพิเศษ เลิศเลอในการให้ทานในการรักษาศีล เคร่งครัดอะไรมากกว่า สวรรค์ชั้น อื่นๆนะ เธอดูกรนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกรเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ท้าวสุยามะเทพบุตรจอมเทพในชั้นยามานั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกนะเป็นอดิเรก ท้าวเธอจึงเจริญรุ่งเรืองก้าวล่วงเหล่าเทวดาสวรรค์ ชั้นยามาสวรรค์โดยฐานะ10ประการคือ 1 อายุทิพย์นะ2 วรรณทิพย์ 3 สุขทิพย์4 ยศทิพย์5 อธิปไตยทิพย์6 รูปทิพย์นะ7 เสียงทิพย์8 กลิ่นทิพย์9 รสทิพย์10 โผฏฐัพพะทิพย์นะ ในสังคีติสูตรนะกล่าว ไว้ว่านะบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมถวายข้าวน้ำผ้าผ่อนยวดยาน ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่นั่งที่พักอาศัยนะ และสิ่งที่เป็นอุปกรณ์แก่ประทีป ให้เป็นทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาย่อมมุ่งหวังสิ่งที่ตนให้ไปโดยเขาได้ฟังมาว่า พวกเทพเจ้าเหล่ายามาสวรรค์เป็นเทพที่มีอายุยืนมีวรรณะผ่องใสงดงาม มากไปด้วยความสุขดังนี้แล้วเขาจึงรำพันอย่างนี้ว่า โอ้หนอเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพวกเทพเจ้าเหล่ายามาสวรรค์เถิด เขาตั้งจิตนั้นไว้อธิษฐานจิตนั้นไว้ อบรมจิตนั้นไว้ จิตของเขานั้นน้อมไปในสิ่งที่ต่ำ ไม่ได้อบรมเพื่อผลเบื้องสูงก็คืออบรมเจริญสมาธิภาวนานะ ไม่ได้อบรมขึ้นนะแต่จะอบรมแต่เฉพาะทานแล้วก็ศีลอย่างนี้ย่อม เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ชั้นยามานั้น ก็ก่อนนี้แลเรากล่าวกับบุคคลผู้มีศีลนะไม่ใช่สำหรับบุคคลผู้ทุศีลนะผู้มีอายุทั้งหลาย ความตั้งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จลงได้เพราะเป็นของบริสุทธิ์ จากพระสูตรต่างๆเนี่ยซึ่งยกมาอ้างไว้แต่โดยสังเขปนี้ ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ก็คงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีว่าแล้วว่าการที่จะได้มีโอกาสไปอุบัติเกิดเป็นเทพยดาณแดนสวรรค์ชั้นยามานี้ จะต้องมีปฏิปทาเดินไปตามวิถีทางใดต่อไปนี้จะนำเอาชีวประวัติแห่งมนุษย์ผู้ตายไปผุดเกิดเป็นเทพยดาในสวรรค์ชั้นยามาเทวโลก มาเล่าให้ท่านผู้ยินดีในสุตะนะได้รับฟังไว้ดังนี้ เป็นวัดของยามาเทพบุตรนะ ได้สดับมาว่านาการเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เจ้าแห่งเราทั้งหลาย ประทับอยู่ณเวฬุวนารามในเมืองราชคฤห์มหานครครั้งนั้น ยังมีบุรุษผู้ค่อนข้างจะมีทรัพย์ผู้หนึ่งมีจิตเลื่อมใสในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ตั้งอยู่ในภูมิอุบาสก ผู้เชื่อมั่นได้อุทิศถวายอาหารกระทำเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์วันละ4 รูปนะทุกๆวัน ครั้นอยู่มาวันหนึ่งประตูบ้านแห่งอุบาสกนั้น ได้ถูกปิดไว้โดยเกรงคนร้ายหัวขโมยจะเข้ามาในเวลากลางคืน มาอรุณรุ่งนะคนในบ้านยังไม่ทันจะตื่นมาเปิดประตูนะพระภิกษุทั้งหลายผู้ได้รับนิมนต์มาให้รับสังฆทาน เมื่อมาถึงเห็นประตูบ้านนั้นปิด อยู่จะเข้าไปไม่ได้แล้ว ก็พากันกลับไปฝ่ายอุบาสกผู้ใจบุญนั้น ครั้นตื่นขึ้นมาในเพลาสาย จึงถามภรรยาตนด้วยใจเป็นห่วงว่า ดูก่อนเจ้านะเจ้าถวายสังฆทานแก่พระ ผู้เป็นเจ้าทั้งหลายแล้วหรือนะวันนี้ไม่ได้ถวาย เพราะพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไม่ได้เข้ามาภรรยาตอบนะ อ้าวเป็นอะไรไปเล่าเหตุใดพระผู้เป็นเจ้าจึงไม่ได้เข้ามาเขาถามขึ้นด้วยความสงสัย ฝ่ายภรรยาจึงตอบว่าข้าพเจ้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นแต่ลองสันนิษฐานได้ว่าเมื่อคืนนี้เราปิดประตูใหญ่หน้าบ้านโดยเกรงโจรร้ายนะจะเข้ามาในเวลากลางคืน และวันนี้ก็ต้องตื่นสายกันทุกคนพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย คงจะพากันมาแต่เวลาเช้าตามเคย เมื่อเห็นประตูปิดอยู่เขา มาก็เข้ามาไม่ได้ ก็นาทีจะกลับไปเป็นแน่แท้นะ อุบาสกได้ฟังภรรยาว่าดังนั้น ก็บังเกิดความสลดสังเวช ใจนักเพราะตนมีสันดานกมลสะอาดมากไปด้วยศรัทธา คุ้นคิดกังวลอยู่แต่ว่าวันนี้ตนขาดบุญไปไม่ได้ถวายสังฆทานอีกประการหนึ่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ก็คงไม่ได้ฉันภัตตาหารอันเป็นการขาดประโยชน์ของตน ต่อท่านนะเพราะเหตุการณ์แต่ไรเพียงนิดเดียวคิดดังนี้แล้ว จึงเที่ยวไปว่าจ้างบุรุษคนหนึ่งให้ทำหน้าที่เป็นยามผู้รักษาประตูแล้วสั่งว่า ท่านจงนั่งรักษา ทวารอยู่ที่นี่ ถ้าเห็นพระผู้เป็นเจ้าที่เราอาราธนามาไว้นะท่านมาเมื่อใด จงนิมนต์ท่านให้เข้าไปในบ้าน และช่วยจัดแจงปูราชอาสนะ กระทำวัดปฏิบัติพระภิกษุทั้งหลายด้วยความเอาใจใส่เถิด จะเกิดเป็นบุญแก่ตัวท่านเองด้วยเป็นนักหนา สาธุสาธุนะบุรุษผู้รับหน้าที่เป็นทวารบาลคนเฝ้าประตูนั้น ประนมมือขึ้นรับคำสั่งด้วยดี เพราะตนเป็นคนมีสันดานดีไม่หัวดื้อนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็อยู่รักษาประตูบ้านของอุบาสกผู้ใจบุญ เมื่อเห็นพระภิกษุสงฆ์มาก็ทำการต้อนรับโดยคารวะดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่ง นิมนต์ให้เข้าไปในบ้านแล้วช่วยจัดแจงกิจต่างๆในพิธีการถวายสังฆทานจนเสร็จสิ้น กระทำวัดปฏิบัติอยู่เนืองๆนานมาได้มีโอกาสได้ร่วมฟังพระธรรมเทศนา ในสำนัก แห่งพระภิกษุทั้งหลายผู้มารับสังฆทานในบ้านอุบาสกนั้น ก็บังเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในกรรมและผลแห่งกรรม ตั้งอยู่ในไตรสรณคมและศีลห้า เฝ้าอุตสาห์ปฏิบัติแก่พระสงฆ์ทั้งหลายในบ้านนายจ้างอุบาสกนั้น ครั้นกาลต่อมา เมื่ออุบาสกผู้ใจบุญนั้นได้ถึงคราวดับขันธ์ถึงขีพิตักสายแล้ว เพราะเหตุที่เขามีใจผ่องแผ้ว อบรมบ่มด้วยกุศลธรรมมากมายมีความเลื่อมใสในพระบวรพระพุทธศาสนาพยายามสั่งสมแต่คุณธรรมความดีตลอดชีวิต กรรมดีอันสูงส่งนั้น จึงผลิตเป็นผลิตผลเป็นแรงส่งผลักดันให้เขามาเกิดเป็นเทพเจ้า ชั้นณเบื้องสวรรค์ชั้นยามานี้ มีรัศมีรุ่งเรืองโสภาพันธ์แวดล้อมไปด้วยเทพปริวารสถิตอยู่ณปราสาทวิมานอันวิจิตรการตา ได้รับความผาสุกด้วยการเสวยทิพยสมบัติอันประเสริฐนักหนาตลอดเวลาได้รับแต่อารมณ์อันเลิศทุกคืนวัน ต่อมา อีกไม่ช้าไม่นาน นายทวารบาลประตูนั้นก็ทำกาละ กิริยาตายไปนะตามนายจ้างนะแต่เพราะ ที่ตนมีบุญบารมีน้อยกว่า จึงไม่สามารถไปอุบัติเกิดในแดนสวรรค์ชั้นสูงเช่นเดียวกับนายได้ จะอย่างไรก็ดีโดยเหตุที่ได้อนุโมทนานะ และได้กระทำไวยาวัจกรรมขวนขวายนะให้ความสะดวกแก่ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลทั้งมีจิตศรัทธาเชื่อมั่นในไตรสรณคมและศีลที่ตนรักษา ตั้งแต่เขาได้มาทำงาน ในบ้านอุบาสกนั้นก็มีอานิสงส์นักหนาพอเขาดับขันธ์ถึงแก่มรณกรรมนะด้วยเดชะกุศลนั้นนะก็ทำหน้าที่เป็นแรงผลักดันให้เขามาอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรสุดประเสริฐสถิตอยู่ณ ปราสาทวิมานในดาวดึงส์สวรรค์ชั้นเทวโลกนะคือไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สองคือชั้นดาวดึงส์ส่วนตัวนายจ้างนะ ผู้จ้างก็ ไปเกิดในสวรรค์ชั้นยามา คราวหนึ่งนะคราวหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าเที่ยวสัญจรไปในดาวดึงส์สวรรค์เทวโลก ด้วยอำนาจแห่งพระอริยฤทธิ์ แลไปเห็นวิมานอันงามตระการตาแห่งเทพบุตร อดีตบุรุษเฝ้ายามประตูบ้านอุบาสกผู้เพิ่งตายนั้นเข้า พระผู้เป็นเจ้าองค์อรหันต์จึงเข้าไปถามว่า วิมานนี้มีความสูงยิ่งนัก ประกอบไปด้วยเสาล้วนแล้วไปด้วยแก้วมณีมีพื้นเรียบไปด้วยแผ่นกระดานทองนะอันรุ่งเรืองงามปรากฏนะตัวท่านผู้เป็นเจ้าของวิมาน ปรารถนาจักได้ซึ่งทิพย์อาหารอันใด ซึ่งสิ่งของทั้งหลายอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดมีดังความปรารถนาของท่านก็แค่นึกแค่คิดนะก็ได้อาหารละ อีกประการหนึ่งวิมานนี้กึกก้องไปด้วยเสียงดุริยางค์นะดนตรีทั้งหลายรสกามคุณ5ประการก็มีอยู่มากมาย นางฟ้าทั้งหลายมีเครื่องประดับแล้วด้วยไปด้วยทอง บางนางก็ขับร้อง บางนางก็ฟ้อนรำยังมีน้ำจิตของท่านนะให้ยินดีนะสมบัติแลรัศมีอันรุ่งเรืองอยู่ ทั้งนี้เกิดขึ้นเพราะบุญอะไร ดูกรเทพบุตรผู้มีอานุภาพมากเราจะขอถามท่านเมื่อท่านเป็นมนุษย์ ท่านได้ก่อสร้างกองการกุศลอย่างไร จะเป็นเพราะให้ทานเป็นการใหญ่หรือว่าตั้งใจรักษาเบญจศีลหรือตั้งใจสมาทานอุโบสถศีลอย่างไร สมบัติอันเป็นทิพย์ทั้งหลายจึงได้บังเกิดมีทั้งนี้ ทำให้ท่านรุ่งเรืองไปด้วยยศและรัศมีอันมากมายเห็นป่านนี้ อ้าวโหนะพระเดชพระคุณพระมหาโมคคัลลานะผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนะเทพบุตรออกนามพระเถระเจ้าพร้อมกับกล่าวถวายนมัสการนะ ด้วยความเคารพเป็นล้นพ้นดุจครั้งที่ตนยังเป็นมนุษย์แล้วกลับเรียนต่อไปว่า ข้าพเจ้านี้หรือคือบุรุษชรานะผู้เฝ้าประตูบ้านแห่งอุบาสกในเมืองราชคฤห์ผู้เป็นนาย ตายแล้วนะได้มาเกิดในดาวดึงส์สวรรค์นี้ ซึ่งมีอายุประมาณ 1,000 ปีทิพย์นะถ้าจะนับ ปีในมนุษย์แล้ว100 ปีจึงจะเป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งในดาวดึงส์สวรรค์ข้าพเจ้าจะดำรงอยู่ณที่นี้ ตลอด 1,000 ปีทิพย์ การที่ข้าพเจ้ามีอายุทิพย์เป็นเวลานาน และมีวิมานสมบัติอันรุ่งเรืองดังที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นอยู่ณบัดนี้เนี่ยมิใช่ว่าข้าพเจ้าจักได้บริจาคทานแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลเป็นการใหญ่นั้นหาไม่ได้นะโดยที่แท้ข้าพเจ้าผู้ซึ่งเป็นคนแก่นะและยากจนนะและยากจนด้วยได้ทำบุญกุศลด้วยปากนะและน้ำใจของข้าพเจ้าเอง คือว่าเมื่อข้าพเจ้าเป็นคนเฝ้าทวารบ้านอุบาสกผู้เป็นนายอยู่นั้นก็คือคนเฝ้าประตูบ้านนะ ครั้นเห็นพระผู้เป็นเจ้ามาถึง ข้าพเจ้าก็กราบอาศัยด้วยน้ำใจรักในพระสงฆ์เป็นอย่างยิ่งว่า พระผู้เป็นเจ้ามาแล้วหรือ พระผู้เป็นเจ้าจงนั่งเหนืออาสนะนี้เถิด พระผู้เป็นเจ้าค่อยสบายดีอยู่หรือ พระผู้เป็นเจ้าหาโรคไม่ได้หรือ กล่าวคำปราศัยไปดังนี้ด้วยน้ำจิตยินดีเลื่อมใสเต็มไปด้วย คารวะทุกขณะที่ได้พบพระภิกษุสงฆ์และช่วยจัดแจงขวนขวายในการถวายสังฆทานแก่ท่าน แห่งท่านอุบาสกในที่สุดก็ได้ฟังพระธรรมเทศนา ถือเอาใจสารณคมและศีลเป็นที่พึ่งเมื่อถึงกาลกิริยาตายไปแล้วจึงได้มาอุบัติเกิดณที่นี้ณพระคุณเจ้าผู้เจริญ พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าได้สดับดังนั้นแล้วก็กล่าวคำอำลาเพื่อท่องเที่ยวไปในสถานที่อื่นต่อไป จนพอสมควรแก่กาลแล้วจึงได้กลับสู่มนุษยโลกเหล่านี้สรุปความว่านาสงสวรรค์ชั้นยามานี้ เป็นแดนแห่งความสุขซึ่งเป็นที่สถิตอยู่แห่งทวยเทพทั้งหลาย อันมีสมเด็จท้าวสุยามะอาเทวาธิราชเป็นผู้ปกครองชาวฟ้าชั้นนี้ล้วนแล้วนะแต่มีความสุขไม่มีความลำบากนะมีชีวิตอยู่อย่างสำราญชื่นบานด้วยการเสวยทิพยสมบัติทุกทิพวาราติการนะเพราะความบันดาลแห่งบุญกุศล ที่ตนได้ก่อสร้างเอาไว้แต่ปางก่อนย้อนมาให้ผล จึงเป็นเหตุให้ตนได้รับความสุขนะอันเป็นทิพย์เห็นปานชนี้ ดังนั้นนะท่านผู้มีปัญญาประกอบด้วยศรัทธาเชื่อมั่นในพระบวรพระพุทธศาสนาเมื่อมีความปรารถนาใคร่จะได้ไปอุบัติเกิดเป็นเทพยดาเสวยทิพยสมบัติอันเป็นสุขอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นนี้ ก่อนที่จะตายไปจากโลกนี้ควรที่จะเล็กเร่งกระทำความดีพยายามบำเพ็ญทานรักษาศีลอยู่เป็นนิจมีจิตขวนขวายประพฤติตามธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงทรงแสดงไว้ไม่ใช่แก่งกระทำความดีแต่ทำด้วยดวงใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องผ่องใสเมื่อกองการกุศลที่ตนก่อสร้างไว้มีพลังเพียงพอแล้วก็จักบันแดงส่งผลักดันให้ได้ไปอุบัติเกิดเป็นเทพยดาณยามาสวรรค์แดนแห่งความสุขนี้อย่างแน่นอน ก็บรรยายธรรมะมาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติทำการแสดงธรรมะเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปก็ ตอนต่อไปก็จะกล่าวถึงสวรรค์ชั้นที่4ก็คือชั้นดุสิต